เหมือนวันก่อนมาในคลิปมันก็ไม่ได้พูดอะไรอ่ะพี่
ก็มันโดนน้อยไง
มึงจะมาได้ไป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  ไหนอะแล้วใครบอกเอาไปเอาไปตายละเรียบร้อย โอ้พี่แคมวิ่งนำหน้ากูเลยนะอีดอก
อีชบาอีหน้าเหี้ย
บาแก้วเฮีย
ลืมกดสกิลเจริญกู
ท็อปมึงรู้ไหมตายามเรียกว่าอะไรท็อปมี่ท็อปมี่
กิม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 หลังกิมหลัง
ท็อปอะไรนะ
ไอ้ที่ท็อปมี่เหี้ยอะไรไม่รู้แต่
นี่เฮียอะไรวะ
ไม่รู้นะเรียกมึงท็อปมี่
เดี๋ยวเขาลิง
พี่เอาชาบากร
กูตายแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เอาปั้นกันอีกแล้วใช่ไหมนี่
ปลาเอาปั้นคันปลาตายแล้วเอาปั้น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 ทุกคน
ห่วย
อ๋อเออโอเคโอเคครับโอเคครับ เดี๋ยวเอาบ้านครับ โอ้รู้สึกว่าวันนี้ ก็ หากันไม่เยอะนะเนี่ยคน
ไอ้เหี้ยมันบักวิ่งในวอลไงวะ
โอ้โหเอายังไงวะไอ้เหี้ย
มาส่งอยู่บ้าน
มันยืนอยู่ปั้นแดงอ่ะ มันยืนอยู่วงแดง
วออยู่
ออสเตดออสเตด
จะเอาปั้นยังไงวะเนี่ย
ให้กูเดินมั่งเหอะไอ้เหี้ย
เอาปั้นก่อนเอาปั้นก่อนเดี๋ยวเอาไป
โอ้ย
เอาปั้น
โดนเฮียอะไรตายวะเนี่ย
กำลังวิ่งไปปั้น
อื้อหือเหี้ย
นี่กูตีปั้นอยู่เนี่ยใครมาช่วยหน่อยเฮลมี เรียบร้อยสัตว์
ตายอยู่ไหนเหี้ย
ลุมกู 5ตัว
เยอะชิบหาย ไม่ได้ตายไอ้เหี้ย
โอ้โหไอสัตว์เฮียแปลงกับข้าวลิงจะยิงแรงไปไหนวะ
เฮ้ยปั้นเหลือครึ่งหลอดแล้วปั้นเหลือครึ่งหลอดแล้ว ปั้นเหลือครึ่งหลอดแล้วปั้น
ตีอยู่ตีอยู่
อีมิโกะอีดอก กลิมกลิม
ไอ้เหี้ย
มันจะลบแดงเราอ่ะ
ร้องปั้นเหลือครึ่งหลอดเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวไอ้แจ็คเดี๋ยวเข้าลิงก์ด้านหลังไอ้สัตว์ เรียบร้อยกูโดนสะท้อน
กูยังหาปั้นไม่เจอตอนนี้
เรียบร้อย 34,000 ไปดี
ไอ้เหี้ย
เจอแล้วต้องตายก่อนไอ้ที่
แตกยัง
ยัง
อืม
ลุยลุยลุย แปรงสีฟัน เรียบร้อย เอานี่มันดาว ไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยถ้าจะเยอะขนาดนี้
โคตรเยอะแจ็คมันลบแดงกู
ปั้นยังไม่แตกเลยไอ้เหี้ย
ลบแดงกู
กูโดนเหมือนมึงเลย
วิภาวดีจัดการหน่อยเร็ว
หมอบ้านหน่อยหมอบ้านหน่อย
ตายหมอเมื่อกี้
ระเบิด
เพิ่งตายเมื่อกี้เลย
ระเบิดวงมันหน่อย
ออยเน็ตเอาอีกแล้ว ชอบมาเน่าตอนวอสัตว์
เฮ้ยไอ้ท็อปแปงไอ้ท็อปไอ้แปง
ปั้นแตกแล้ว
ไอ้แปงตายไอ้แปงตายแล้ว
กูไม่แดงต้องแดงก่อน
ปั้นแตกแล้วปั้นแตกแล้ว
กูก็ไม่แดงเนี่ย
มึงก็มาในบ้านดี
โอเคครับพี่ มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วใจเย็นใจเย็นกูยังไม่แดงเลยแต่กูออกไปกูก็โดนธนูยิงตายดิ
จะให้เล่นบัฟม่วงไหมล่ะ
สวัสดี
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง สวัสดีวันแพะ
ไอ้เหี้ยระเบิดมิโกะระวัง
มาส้ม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 ไอ้ส้มไอ้ส้มตาย
เรียบร้อย
ใครก็ได้ละ
เอามาดันออกมาดันออกมา
โอ้โอ้โอ้
ไอ้สัตว์ไม่แดงอาทีวะไอ้เหี้ย
เข้าลิงยิงฟรีด้านหลัง
ไอ้เหี้ยสองฉบา
แคมป์เคลียร์ไกลเร็วพี่เร็ว
โอ้ย
พี่แคมป์ไอ้นี่มาทันนอน ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมันกูไม่แก้นี่วะไอ้สัตว์
ทันนอนมา
กูกดแก้ผิดไม่ได้
ในบ้านหน่อยในบ้านหน่อยใครเกิดในบ้านหน่อยไอ้กริมอยู่ในบ้าน ไอ้เหี้ยไม่ตายอีก แปรงสีฟันในบ้าน
อื้อหือเยอะชิบหาย <coughs>
แปรงสีฟันตาย แปรงสีฟันแปรงสีฟันอยู่ โอเคเรียบร้อย ไปตีปั้นได้บ้าง
เนี่ยมันรุมเลยตอนเนี้ยตอนมันตีปั้นเนี่ย
เนี่ยโพไซดอนหันหลังหน่อยเพื่อน
ไอ้เหี้ยโพมันไปยิงปั้นอ่ะ
โพไซดอนหันหลังหน่อยเพื่อน
ไอ้สัตว์ธนูยิงแรงๆไม่ตีปั้นไอ้สัตว์
ทำไมกู
เรียบร้อยสะท้อนไอ้สัตว์
ลืมกดเลยเปล่าวะ ทำไมพิษเบา
เด็กเข้าลิงนะครับ
กูตายไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ทั้งยากิทั้งไอ้เหี้ยนี่
เออดีเหี้ย
มันบุกบ้านแล้ว
อ่า เยอะเกินไปเยอะเกินไป
<laughs> ไอ้เหี้ย
โคตรเยอะเลยสัส
โอ้โหไอ้สัตว์ไอ้ออโต้
สะท้อนเหรออย่าบอกว่าสะท้อน
เออ
โอ้ยเหี้ยมิโกะ โอ้ยตีไม่ได้อีกเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยแม่แรงมาก
มีตัวปั๊มของ
สู้มันโพ ไอ้เหี้ยโพยิงสวัสดีครับ2,000ไอ้สัตว์
เมื่อทำไมวันนี้เด็กเขาเรียนมันยินมันการบ้านวะ
ไม่รู้อ่ะก็แต้ม
มันก็รู้ว่าไม่มีไก่แม่ในบ้าน
มันเท่ากันเนี่ย
พี่แคมป์มอยเนี่ยอ๋อนี่อยู่บันได
พ่อมึงดูตีเข้าลิงแค่
อยากสะท้อนพี่จังวะ
หมื่นเท่าไหร่เนี่ย8,000ไอสัตว์
หมอมึงอย่า
ไม่มีไอแดงตีเข้าลิง8,000
อยากออโต้
หมอมึงอย่าไปยืนกระจุกกันดิไอ้เหี้ย
เอ้ยแจ็คลืมส่งดอกให้
เอ้าไม่บอก
ไม่สังเกต
สวยสกิดล้างยิง
หนึ่ง สองเดี๋ยวออโต้ก่อนออโต้รีก่อน
เดี๋ยวอยู่ในบ้านนั่นแหละ
แตก
ยากิยากิ
เอาลิงเข้าโอ้โหสวัสดีครับ
แตงแตง มันเดี๋ยวกูเข้าไปเอาแป้งก่อนมึงวิ่งเข้าไปเอาหมอ ในการแป้งอ่ะ
ทำไมกูทิศเบาๆวะอะไรวะ
ไอ้เหี้ยโดนสะท้อนบินตาย
ฮะ
เรียบร้อยสิครับนอนในผลิตในบ้าน
ลืมเก๊กโจมเหรอ ใช่เหรอวะ ใช่เหรอวะนิ้ว
อะไรวะแจ็ค คืออะไรใช่วะใช่วะคืออะไร
กูลืมเก๊กโจมเหรอวะ มันเป็นไปได้เหรอ
แจ็คมีโกดดิ
เออ เออ เหมือนน่าจะจริงนะแจ็ค
เออใช่ป่ะ
เพราะเมื่อกี้มัน
เด็กเขาเรียนมันโอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยสกอร์สูสีนะเนี่ย
ฟิล์มฟิล์มฟิล์มมาเอาไอ้นี่ฟิล์มมาเอาโจมก่อน
ไอสัตว์ลบแดงกูอีกแล้ว กูเพิ่งทำแดงเมื่อกี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ลบแดง
กำลังวิ่งไป
มึงลบแดงกูอีกแล้วอีเด็ก
โอเค
ส่งดอกให้ได้ปะ
เหี้ย
ไม่ใช่ส่งไม่ได้
โอ้ไอสัตว์
ไม่ได้แล้วมันอยู่นอกวอลแล้ว
โอเค
ชาวไร่ชาวไร่ชาวไร่ ชาวไร่ตาย
กูก็ว่าทำไมกูพิษเบาจัง
ริมริมแจ็คอยู่ไหนเพื่อน แจ็คหันหลังมานี้ เออ เฮ้ยนำแล้วเว้ยแต้มนำแล้ว เดี๋ยวมันนึงกูไปเอาไอ้
อย่าเพิ่งดีใจเลย
รอกูด้วย ไอ้ ไอ้ท็อปรอกูด้วย
แล้วทำไมกูล็อกไม่ได้วะ
ตีปั้นอยู่ตีปั้นให้อยู่
ออกมาแล้วพี่
ขึ้นมาแล้ว
แล้วมันไม่ยิงไอ้ท็อปมันยิงทำไมเนี่ย พี่แคมเข้าไปในบ้านเนี่ย
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วบ้านเคลียร์แล้ว
ในบ้านมีมันในบ้านมันส่งอยู่
สวนนึกว่าละไอ้เหี้ยสองหลบสองรอบที่แม่งสวนตลอด
เฮ้ยหมอหน่อยดีเกินหมอหน่อยเกินหมอหน่อยในบ้านหน่อย
บ้าน
มันส่งอยู่ในบ้าน
เกิดอยู่นะหมอยังไม่ตายเลย
เฮ้ยเฮ้ยช่องชบามา โอ้ยมันไม่พุ่งวะ
อือหือ หาย
โอ้ยตีกู ไม่เลือดไม่ปั๊มเนี่ย
กดกองไม้
แดงละ
ปั้นเกิดแล้ว
ชาวไร่
อีแม่เออ
แจ็คเข้าลิงแจ็คอยู่ไหน โอเค
ปั้นก่อนขวามือ
ปั้นปั้นปั้น
ต้าเก็บคอม
สี่
ต้าเก็บคอมโบไว้
นี่เรียบร้อยละ
มิโกะมิโกะหลังมิโกะหลัง
ไอ้สัตว์เอ้ยโดนเอาแต่แทง
มิโกะตาย
ต้าไอ้แปลงหน่อยดิ
กูตายแล้วเพื่อน
อย่าให้มันเข้ามายุ่ง
โดน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเจอแล้ว เฮ้ยเข้าลิงเข้าลิง แจ็คตื่นไหม
เชี่ยมันส่งเคลียร์หมอหมดเลย
ตาย
เคลียร์ตรงปั้นมัน
อ่ะมีนินอยู่บ้าน
ตาย
มิโก้ไอ้ต้าแดนไปมิโก้
สบายมั้ง อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอยู่บ้าน
แจ็คมาแล้วเพื่อนแจ็คตะนอนตะนอน
ไอเอากิม
เอาแต่เอา
เอาได้เอาได้ก็ได้เอา
ท็อปหลังท็อปได้หน่อย
เอาแต่ตาย แจ็คเข้าลิงด้านหลังเรียบร้อยกูตาย
เอาลิง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต้มห่าง1,000ละได้อยู่ได้อยู่
เอ สวยสวยสวย
เฮ้ยในบ้านมันส้ม เฮ้ยเฮียอ๋อตกใจ
สัตว์ตอนกูไปบู๊กับแม่งนี่เป็นเหี้ยอะไรแม่งไม่แดงตลอดเลย
แคมหมอโทษครับ แคมเห็นหมอปะ
เกิดหมอในบ้านหน่อยไม่มีสหาย
เกิดเอาหมอเกิดบ้านดิ ไม่แดงด้วย
โอเคเรียบร้อยเฮ้ยใครวิ่งมา
ชบาแก้วเอาดิ
ชบาในบ้าน
คามันต้า
ร้อย มันส้มฮัลโหล bro
เอ
ตาย ชาวไร่ฟรีอยู่ด้านหลัง
กูมาแล้วกูมาแล้ว
ไอ้สัตว์กูโดนอะไรวะ
โอ้โหเฮีย
เข้าลิงเหรอ
มาแล้วไอ้สบามา สบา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 ตาย
เฮียส่งไอ้สัตว์
พี่เคมเข้าบ้านไหมพี่
ยากิอยู่ในบ้าน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เข้าลิงได้ปะ เข้าลิงก่อน
กอยากิอยู่
โอ้ยเรียบร้อยสวย
ตายยังยากิตายยัง
เฮียยากิมันวิ่งไปไหนไปหาไก่เฮียโจ้ทำไม
ตายหมดแล้วครับในบ้านตายหมดแล้ว ในบ้านตายหมดแล้วฮิวได้เลยฮิวได้เลย มันลบแดงกูอีกแล้วมันเฮียแค่หมุนมือทีเดียวลบแดงกูแล้ว อีมิโกะดีแปด
มันแค่ยกมืออ่ะมึงแดงหายอ่ะ
เออเนี่ยเพิ่งกำแดงไปเมื่อกี้เนี่ย
ไปซื้อประดับดีมาใส่มันจะช่วยไหมวะลบแดงไอ้เหี้ย
ไม่ช่วย
อืม
สวัสดีวันแพะ
มันจะไล่กูมันจะไล่กูแล้ว
มันไม่ช่วยหรอกเพราะว่า มันไม่ได้นับ
ขอให้สะท้อนอีเวน
มันไม่ได้นับว่าเป็นโดนตีโดนหรือไม่โดน
ไปละไอ้เหี้ย
มันแค่เป็นมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ปลาจะออก
อ๋อ
ไอสัตว์ damage แม่งไอเหี้ย skill แม่งไวจังวะ
เออไว้แม่
ไปพี่
ไอเหี้ยกูตีก่อนนะ
อีมิโกะอีดอก ตายมึง
<laughs>
มันไส้อีสัตว์ มึงลบแดงกู4 รอบแล้วเนี่ยในวอลเนี่ย
ตามนี่ดิ
ปั้นเกิดยัง
เออตายแล้วปั้นเพิ่งตายเมื่อกี้เอาหมอดิ
ปั้นไม่เกิด อ๋ออยู่เนี่ย
วิ่ง
ตอนนอนตอนนอนแจ็คอยู่ไหนวะ ตายแล้ว
เหี้ย damage แม่งถึงก่อน
วิ่งเข้าไปแล้วเข้าลิงดิ
ไอ้เหี้ย
กูตลอด
เข้าลิงดิ
เขาลิงมาอีกแล้ว
เลยไอ้สัตว์แม่
มากูรับตีนให้เว้ยรอดว่ะ
พีนะ เออสวย
กูรอดว่ะกูรอดว่ะ ทำไรกูแดงอยู่ มันจับเลยว่ะ
ในบ้านมีอยู่นะสองตัวสองตัว
ปั้นเกิดปั้นเกิดปั้นเกิด
ในบ้านมีอาธรรมอยู่หนึ่งตัวสองตัวไปเคลียร์ได้
กูไปเคลียร์เองเดี๋ยวกูไปเคลียร์เองไอ้เหี้ยทวนเนี่ย
เออ
อ่า
ตาย
ปั้นหน่อยครับ
แตก
นอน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 
ปั้นถ้าปั้นได้ชนะแน่รอบเนี้ย
มาแล้วไปปั้นแล้ว
ไม่แน่ไม่แน่
ไอ้เหี้ยเข้าลิงว่ะเข้าลิงเอามาฉีกเข้าลิงมาฉีกขวา
เข้าลิงมึงตีเข้าลิงได้ 1,000
มิโก้กับมิโก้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 หลัง
สวยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยปานหันปานออกไอ้เหี้ยโคตรโหด
ไอ้สัตว์ไม่ตีวะไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้กิมติดพิษไอ้กิมติดพิษ 9,500 ไอ้กิมติดพิษ9,500ไอ้เหี้ยมีคนตียังวะ
พระสุธาวดีพระสุธาวดี
เชี่ยดาบตีแรงจังวะ
โอ้ยช่วยกูด้วยยากีมัน สะท้อน
แต่กูไม่แดงอะดิเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันลบแดงกูอีกแล้วเมื่อกี้
ตีปั้นดีกว่าไหม
ไอ้สัส
เฮ้ยมาลุมปั้นก่อนมาลุมปั้นก่อนมาลุมปั้นก่อน
ไอ้เหี้ยกูอยาก
ไปไปไปอยู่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  มาแล้ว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 
เข้าลิงมาแล้วไอ้สัตว์เข้าลิงมาแล้ว กูตาย
ชิบหายแล้วกูโดนแน่นอนกูโดนแน่นอนวันนี้เรียบร้อยเหี้ยล้มคู่เลย
นั่นไงเหี้ยกูว่าแล้วเฮ้ย
ยกถอยมาเพื่อนยกถอยมาก่อนมันดันมายกถอยมา
เฮ้ยมึงไปลุมปั้นนี้ไปลุมปั้นก่อนนี้ให้ปั้นตายก่อน
ตีอยู่ตีอยู่
ตีปั้นก่อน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 
ปั้นตายก่อน
ตีปั้นอยู่
แป้งด้านหลังเรียบร้อยตาย
โอเคปั้นแตกแตนปั้นแตกแล้ว
สวย
เข้าลิงอยู่บ้าน
เหลือ 1 นาทีแล้วได้อยู่
มิโกะวิ่งเข้าบ้านมิโกะวิ่งเข้าบ้าน
ไปละ
แกไประเบิดบ้านพี่
ไปได้ที่ไหนล่ะไอ้เหี้ย
กูเองกูเองกูระเบิดเอง
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเข้าลิงในบ้าน กูตายอีกแล้วไอ้โหอย่าเกิดในบ้านนะเข้าลิงในบ้าน มันจะเข้ามาปั๊มไก่ในบ้าน
จบแล้วจบแล้ว
กูระเบิดบ้านอยู่เพื่อน
ระเบิดบ้านมันดีเร็ว
คะแนน
กูระเบิดอยู่
สวยสวย
อ๋อไอ้เหี้ย
ๆชนะชนะชนะ
เกือบ
อีเวนเน็ตหลุดไปครึ่งวอเย็ดแม่
อืม